เอาไว้ เอาขนมให้
มาเอาขนมไหม
เอานี่
นบ
มาลูก เอาไอ้เอาขนมให้นี่ มาเอามาเอา
ยาน แบ่งกัน
ปันได้กินเด้อไอเด้อเอาเอาใหญ่สูง อ่าคำหูเด้อ เข้ามาเลยเห็นเพิ่นนบพี่น้องเอ้ยก็เลย ยังเอาขนมให้กิน
หูความเนาะ
หูความ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นครูอาจารย์เพิ่นสอนไว้บ่นะ ก็บ่ฮู้คือกัน พอดีเดินทางออกจากบ้าน แกงม่วงพี่น้องเดี๋ยวพาน้องละน้อยเลาะเนาะก็สบายดีท่านผู้ชมลืมสบายดีเลยเดี๋ยวเฮาเลาะไปตามทางเบิ่งเด็กๆก็สิใหญ่ <coughs> ไปหาเลาะยายขนมเด็กน้อยก่อนมื้อนี้ อย่างไรก็ติดตามเบิ่งว่าเฮาสิเจอเรื่องราวแบบไหนเนาะหลังจากไปทำบุญแล้วก็ทำบุญให้สุดเลยพี่น้อง อ่าเจอบ้านไหนครับติดตามกันกันไป อ่ะลูกอ่ะ เป็นบ่เป็นเป็นเป็นเอาบ่
ขอบใจเพื่อนได้
เฮ็ดอะไรเอา
ได้
อ๋อแล้วแล้วนี่
เอาไผ่ไผ่นบงามแล้วผู้นั้นได้กินบัดนี้
เอาลูกอ่ะ เอาไข่นกงามคนนั้นใดเฮ็ดอะไร
เฮ้ยไม่ดำยกมือเอา
เฮ็ดอะไร เอาผู้ใดเฮ็ดก่อน ผู้ใดเฮ็ดก่อน
เอาละยายหอม โอ้แล้ว
เฮ็ดอะไรลูกขอบใจเด้อนั่นนี่เฮ็ดเป็นบ่
ยกไปแม่
เออเก่งหลาย
เด้ได้กินเลยแบบนั้นฮะ
เอ๊นักเรียนน่ะเอาใส่แบบนี้
ขอบใจ
เออเก่งหลายลูกเก่งหลายเก่งหลายเอาลูกเออเอาเอาคนละแต่ละคนแต่ละคน
ใจ
โอ้ย เอา
ใจ
สามเทื่อนี้นะ
ตกน้องกูบัดนี้
เอาลูกอ่ะ
ขอบใจ
มากับเอาฮิตเลย เอาลูกอ่ะ
ขอบใจ
คือมุมเลย หน้าแตกเนาะ เอาเอามาเอาลูกมาเอามาเอา
เอาแม่ยกมือเพื่อนได้เด้อ
มาเอาไว้เอาลูกอย่าอายอย่าอาย
กำลังหนาวช่ำ
บ่อายลูกเอานี่เอานี่เอานี่
ไปแม่
เอาเอาบ่ได้อายบ่ได้กินได้เฮ้ย
ไปแม่เพื่อนกูให้ได้อายฮะ
อะ
ไป
อันนี้ แล้ว
ไปแม่อีดำ
เอานี่เอานี่
อ่าแล้วก็ลีอยู่พู
โอ้เอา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 
ไปแม่ไปเอาหาคำยาเอาค่ะ
บ่ลูกกระยาจะเอานี่ลูกเอา โอ้ย เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เอาลูกเอา เอา
ขอบใจวันนี้นะ
ใส่
ผู้อยู่เสา
เอา นี่อยู่เสานี่ เพิ่นน่ะโอ้
กินข้าวโป๊กมา
มามามาพี่มาเอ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 า อ่า คนละถุงคนละอะไรคือว่าหลายๆอยู่
เด้
ถุงมาเอาลูกเอา
เด้ยังมาอยู่พุ่นเด้
เอาลูกขอบใจเด้อนั่นนี่ลูกเป็นบ่เป็นเด้อ เออได้เออเออเอาเอาเอามามามาเอาเอาลูกหลานมาคนละถุงคนละใดพอพอได้กินเนาะเอาเหรออ่าได้ลูกจักคนเออเอออันเฮาเฮายังฮู้อันเฮือนผู้ใดก่ออันน่ะบ่อนเรากำพร้านะอยู่ต้นทางนั้นเรายังอยู่อยู่
เอออยู่เฮือนอยู่เฮือน
ยังอยู่เฮือนนั่นบ่กับเอื้อยเห็นของเฮามาซะน่ะลูกสาวเราตามเข้าอยู่ว่างี้เนาะ
นี่เด้เฮือนหลังนี้
อืมเพิ่นอันแต่งงานแล้วติอันผู้แม่ฮะ
แล้ว
แต่งงานใหม่แล้วเนาะเออไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งมาส่งเทื่อแล้วพี่น้องบ้านนี้ฮะนะก็มาเลาะเบิ่งจนเบิ่งแล้วแหละมื้อนี้มื้อนี้ที่มาจุดประสงค์ที่มากันนี้พาผู้นี้มา
สบายดี
เออพาผู้นี้มาน้องสาวเพื่ออยากให้เพื่อนได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตอยู่ขอบเขตนอกเนี่ยก็เดี๋ยวเราเลาะๆเบิ่งเนาะเอาขนมไปให้เด็กน้อยเลยเอาอีกถุงนึงมาไว้
ไปแล้วลูก
ไปกันเด้อบ๊ายบายเป็นบ่เด็กๆเฮานี่บ๊ายบายเป็นบ่ลูกบ๊ายบายเป็นบ่บ๊ายบายหน่อยนี่ลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายนี่เป็นบ่เป็นบ่ไปเฮียนที่ไสของโรงเรียนน่ะ
เฮียนบ้าน
เข้า
โอ้การขาว
บ้านหินขาวพุ่นเนาะอ๋อเด้อๆโอ้ไก่เติบได้นี่ปหนึ่งก็เฮียนพุ่น
ไกเตอร์และความห่วยพักที่ความเป็น
โอ้ย่างไปนี่ก็ได้เนาะ
งานรัดไปนี่
ย่างลัดไปเลย
ลุงน้อยก็รถตามคนนึงแล้วเจ็บ
เออ
ไปตามทางรถนั่นแหละ
เขา
รู้จักเขานะ
สไลด์อืม
บ่ทันเสียคน
โดยโดยโดยอันนี้เนาะเฮือนในบ้านเนาะแม่นบ่
นี่ในบ้านเพิ่นนี่
เออเออเอามาสุนั้นน่ะมาถามหาบ่เห็นจักเทื่อมามาสองเทื่อบ่เห็นเดียวเออบัดนี้เห็นคักแล้วเนาะเออเอาพี่มาเฮือนมาเฮือนเอื้อยเฮาคือเก่า <laughs> จื้อน้องได้บ่ตอนนั้นมาตำข้าวเจ้าตำข้าวกับลูกคือเสื้อเหลืองตัวนี้แหละนะคือว่านะมางวดนี้ได้ลูกตื้มอีกแล้วบ่เอื้อยบ่บ่เอาบ่ใส่ลูกสาวเจ้าผู้ตำข้าวน่ะเอาผัวละยังไปใส่ละเออก็เดี๋ยวเอาผัวแล้วซะดอกตอนนั้นคือว่าหากันสิบห้า สิบหกเนาะตอนทำมานะแม่นบ่ยังตามเข้าอยู่ไหนนี่เออ <laughs> อืมพี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาฉะนั้นน่ะเพิ่นก็ตำข้าวกับลูกเพิ่นอยู่นี่แหละโป๊กโป๊กอยู่นี่แหละ <laughs> เพิ่นว่ายังตำอยู่เพิ่นว่าอ๋อแต่ว่าเฮือนเพิ่นจะปรับปรุงน้อยหนึ่งตามที่เราสังเกตเบิ่งปรับปรุงหลายเติบอ้าขนมนี่อันนี้โอ้ลืมลืมลืมเอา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 นี่เอาเป็นเอาบ่ขอบใจเด้อเฮ็ดอันนี้เป็นบ่ลูกเป็นบ่ขอบใจเด้อน่ะนี่เฮ็ดอันนี้แม่ขอบใจเด้อน่ะนี่โดยนักเรียนเนาะนักเรียนก็ได้นบแล้วเนาะอ่ะนี่ล่ะ มามามาลูกมา
เดี๋ยวทางเครื่องค่ะ
มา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 บ่อายบ่อายบ่อายมามา มา มามามาเอานี่เอานี่ บ่ต้องอายนะอายแล้วบ่ได้กินเด้อเฮ้ย อ้าวเพิ่นเอาอายครูบ่ได้คมหูอีกอันนี้ลูก อายสู้บ่ได้ผู้เบ้า เออ ไปแล้วเนาะลูกลูกเจ้าเนาะ
เขาไปลิ่นพูนบางบ้านพูน
เออไปไปเลาะเบิ่งซะนะ
พูนแหละเขาไป
เออ บ้านนี้เป็นบ้านที่เด็กน้อยหลายที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา <laughs> หลายแห่งอีหลีนะบ้านนี้ ตามที่มามาสังเกตเบิ่งนี่ คือจะแม่นเฮือนแหละลูกสามลูกสี่แหละเนาะ
ว่าก็มี
เอ้ยจะคนก็ ห้าคนได้เห็นบ่
พอก็ยังมีใช่ว่าลูกสามสี่
เฮือนหลังเด้อสิบเอ็ดสิบสอง บอกเลยนะสิไป
หลายกำลังมันตัวนี้ก็เฮาได้นี่หลังตัวนี้ สิบเอ็ดสิบสองก็เด้อมันบูอยู่น้ำผู้เสียผู้ยัง
เข้าไป
อืมแต่ว่าเกิดนะเกิดหลายมาซะเนาะแต่ว่า
นั่นแหละ
อยู่แน่ไปแน่ ไปเดี๋ยวเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งบ้านอีก ไปเลาะยายขนมเด็กๆเฉพาะนะมื้อนี้ เออ
เด้
เดี๋ยวไปไหม เอาไปให้ไหม
เอาตัวนี้บ่เดี๋ยวแกะนี่เลย
เออตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้น้องละน้อยยาย
มา
โอเค
ทูปุ๊บแล้วทางทูมาไว้มาเอาขนมไว้
เอาไผ่พบบ่ได้กินขนมเด้อ สบายดี
สบายดี
ไผ่พบบ่ได้กินขนมเด้อมาเด้อ
อันนี้ นบดูนบเป็นบ่นบขอบใจ
ขอบใจเด้อลูก ขอบใจเด้อโอ้เก่งหลาย
เอ อนั่นนี่ ไอ้ละ เอานบดูเป็นบ่นบค่ะ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเอาไว้
เอาลูกนบเอาเอ
โอ้เก่ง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 
อหูควมเด้ นี่ได้อยู่หุ่นอีกสองคนพี่น้อง
เออเก่งหลายเก่งหลาย ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ้งไปเลาะน้ำน้องละน้อย
เดี๋ยวเรา แจกเต็มที่เนาะ
เพราะว่ามีคนซื้อแล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเราแจกเต็มที่ได้เลย
เออ สักหลาย
เดี๋ยวยังอยู่ทางพวงอีกเลย
ไปเอาให้เลยเอาให้เลย
เด้อยู่นี่จักคนอยู่นี่
ให้เลยโอ้จักคนอยู่นี่ฮะ
นมนี่
สองคนสามเองไหม
อ้าว เออสาม
เบะมันก็กินน่ะ
นี่คือเดียว
อ้าวสามกินกัน
<laughs>
นี่คือกระยา
เออ เบะ
ขอบใจขอบใจ
เออมาเลาะลิ้นเด้อมื้อนี้
โชคดี
เดี๋ยวยังเงินหลังนั้น
เฮือนหลังนี้เคยขึ้นเทื่อนึง เฮ็ดไปสั่งเด้ฟันปกๆอยู่
เอาลูกขนมนี่
หัวแล่นมาและล่ะ
ใส่
โอ้
เออมาเลยมาเลย
มาเอาลูกมาเอา มามาผู้เสื้อเหลืองค่ะมามากินขนม
เอาไว้มาเอา
มาไหมลูกมาไว้ ออกมาเอา
เป็นห่วงขอบคุณขอบใจนะล่ะ
เออได้ผู้เล็กผู้น้อย
ขอบใจเพื่อนแน่
เอาไปให้ล่าเอาไปให้เอาไปให้เพื่อนบ่มาเอาไปให้
แล้วแล้วขอบที่คุยอะนะกินไปกิน
เอาให้เอื้อยเพื่อนก็ได้ <laughs> ความขี้คุยเนาะฝัดยากเนาะขอบใจเด้อลูกเออเก่งหลายไปพี่พี่น้องหลังจากที่ให้น้องละน้อยยายขนมเด็กๆก็หลายเติบแล้วเดี๋ยวบ่เตียงคำที่ยายให้เพื่อนบัดนี้ยังบ่ฮู้ว่าเด็กน้อยยังหลายสมัยยังบ่ฮู้เลยนะนี่พี่น้องเอ้ยแม่นไผยังบ่ได้ฮะมีบ่เด็กๆอยู่เฮือนนี่ที่เอาขนมให้เด็กๆกินนี่
ได้แล้วบอกขนมหามาเอาไว้
มีบ่ มาไว้ลูกอันนี้อันนี้อันนี้อ่าลูกอ่ามาไว้ลูกไว้มามาบ่ต้องอายลูกมามาผู้ใดบ่ทันได้กินละมามาขอบใจหน่อยนี้เด้อลูกเด้อเอาโอเคเก่งหลายมาลูกมามามาขอบใจนะลูกขอบใจโน้ย
เด้ เออแบบนั้นละว่ะ
เด้อเก่งหลายเต้นแหละเต้นแหละได้ยินเสียงตืดละเต้นแหละ
เต็นถ่าแล้วเนาะ
เต้นแล้วเต้นแล้วตืดตืดตืดแล้ว
เดี๋ยวลงมาเอาแล้วแม่
ไหน
ลีอยู่หันไม่ได้กินได้ <laughs> อยู่ในเฮือนนะ
ไหน เอออย่างน้อยก่อนเอาจักคนอยู่นี่เอาลูกนะเอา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 จับเอาลูกจับเอาให้น้องจังหน่อยน้องตกโอเคไปเดี๋ยวบ่เตียงข้ามผ้าเลาะเบิ่งอ่าส้นบ้านทางนี้ก่อนที่จริงบ่เตียงอยากได้ถ่านพี่น้องแต่ว่ายังบ่มียังบ่มีผู้ใดจกเลยถ่านก็เลยน่าจะบ่ได้ละมื้อนี้โอ้เบิ่งตัวหมูเพิ่นนี่นอน
นอนเว้น
นอนเว้นขนาดเบิ่งตัวหมูอูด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 เฮ็ดหยังกินบ่ขนมนี่ฮะกินบ่โอ้ลูกแม่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปให้สุดเพราะว่าบ่เตียงคำบ่เคยเลาะมาทางนี้จนสุดจักเทื่อได้พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิเลาะมาเบิ่งบ้านเพิ่นให้สุดเลยบ้านทางนี้บ่เคยมาจักเทื่อส่วนทางนี้นะแต่ส่วนเบื้องนั้นนี่ถือว่าก็ไปดุอยู่โอ้ลาก่อนเด้อแม่เฒ่าเอ่ยว่าซั่นโอ้ถือว่าเพลงดังได้นี่เพิ่นฮ้องได้จนหมด เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งเด็กน้อยอยู่เฮือนหลังนี้หลายอยู่บ่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งแล้วกัน กินนมบ่ลูกอะเอาขนมใช้มีหลายคนอยู่บ่ฮะอะอันนี้อันนี้อ่าอ่ามีจักคนลูกมีจักคนเด็กน้อยมีจักคนลูกอู้
อุ้ย
<laughs> อีปูอีแม่
สี่คน
ถ่ายไกลๆก็ได้เอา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 ลูกอ่ะโอ้ปอนหัวปลอไปเลย <laughs> ลูกจะเบิดไหวนี่มาเอาอยู่พี่ก็ได้มั้ยมาพี่มาเอาอยู่นี่เอาลูกอ่ะโอ้เก่งหลายเก่งหลายมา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 เอาลูกอ่ะเอาเอาเอาให้เพิ่นซะสัญญาณสู่คนเอาบ๊ายบายบ๊ายบายไปมีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ยทำนี้ก็ได้ไปกันเด้อไป <laughs> คือบอกมาสินะอันนี้ป้อนหัวมานี่อันนั้นบอกเสื้อเหลืองครับบอกอันลูกอ่ะว้ายโอ้ยเพิ่นกาเลยโอ้ยตกเลยโอ
อืม้เพิ่นบ่ย้านคนเนาะ
ย บ่ยานแหละ <laughs> ไปเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งทางนี้ก็บ่เตียงคำบ่ท่านได้เคยมาฮอดส้นทางนี้จะเทื่อเด้อโอ้มีผาอีกได้ทางนี้ก็มีมีผาหินปูนอีกที่จริงเขาถ้าเขายังสิไปอีกบ้านหนึ่งนี่บ้านนั้นก็โอ้สุดยอดเลยคือในของเขตนี้นี่บ่เตียงคำสังเกตเห็นนี่เด็กน้อยนี่โอ้บ่ฮู้จังได๋สิว่าเลยมีบ้านนี้แล้วก็มีบ้านโพนแก้วนี่ก็ป้าพี่น้องเอ้ยหลายแฮงหลายจนแบบคลิปบ่เตียงคำติดเหลือง
อือ
โอ้ก็ยอมเลยพี่น้องเบิ่งบ้านเฮือนเพิ่นจักเล็กจักน้อยเฮือนซานเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านอ่าหนองเขียวพี่น้องเอ้ยบ้านหนองเขียวนี่ก็เป็นบ้านหนึ่งที่นอนอยู่ในเมืองยมราชแขวงคำม่วนซึ่งเป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดบ้านนี้ใส่น้ำลิ้นเอาบ่ใส่น้ำลิ้นเอาน้ำลิ้นเนี่ยมาแต่เสยน้ำก๊อกอ๋อเพิ่นใส่น้ำก๊อกพี่น้องอ๋อน้ำประปาซุมส้นเนาะโอ้มีน้ำประปาได้พี่น้องพี่โอ้อีละเอาขนมไว้มาขนมน้ำบ้าไว้อันนี้มีจะค้นน้องเจ้า ฮะ มีแต่น้องผู้เดียววะ เออเอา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 ขอบใจนะลูกขอบใจเป็นบ่ขอบใจเด้อโอเค เก่งหลายเก่งหลายอ่ะก็ได้ก็ถือว่าในการออกมาในครั้งนี้ในการมาใหญ่ข้าวต้มขนมกะอ่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาก็ภูมิใจในโตหั้นนะว่าเออ เอฟ ซี ที่ F เอฟ ซี ที่เห็นเนาะ เอฟ ซี ที่เบิ่งเพิ่นก็จะมีความสุขกับการแจกการยายที่ได้เห็นเด็กเล็กเด็กน้อยได้กินขนมอ่าเขาก็ความสุขเนาะพี่น้องแม่นอยู่ว่ามันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคือคนเบิดบ้านเนาะได้คนละอันนี่ก็บ่แม่นเรื่องธรรมดา <laughs> ก็ใช้งบประมาณไปก็บ่บ่หลายปานใดแต่ก็อ่าด้วยขึ้นกับความพอใจแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือความสุขในการออกมาเลาะท่องเที่ยวอยู่ในของเขตชนบทของบ่าวเตียงคำนากาย แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านที่คอย support คอยสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นค่าอ่าน้ำมันของบ่าวเตียงคำแล้วก็อ่าบางท่านก็จะให้เป็นงบประมาณในการเดินทางเพื่อใช้จ่ายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านอีหลีเนาะสำหรับ อี พี นี้มาเท่านี้เดี๋ยวบ่าวเตียงคำขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอขอบใจบ๊ายบาย